ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาให้ชม ปั้นชา Yixing อีกใบหนึ่งนะครับ ใบนี้เรียกว่าทรงหลิงหลงนะครับ หลิงหลงต่างจากอีหัวหลง อีหัวหลงก็คือปลากระโจนล่างกลายเป็นมังกร แต่หลิงหลงนั้นเป็นมังกรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือกลายร่างเป็นมังกรแล้วก็จะไม่เห็นร่างเดิมที่เป็นปลาครับ ปั้นชา Yixing ใบนี้เป็นดินหมิงกัวลี่ ขนาด สามร้อย กว่าซีซี ศิลปินที่ปั้นชื่อว่าศิลปินตงนะฮะ เป็นศิลปินระดับสาม หรือมีชื่อเรียกมีชื่อเรียกว่าศิลปินอาจารย์ของประเทศนะครับ นี่เป็นศิลปินที่ปั้นนะครับ อาจารย์ตงนะใบนี้ก็เป็นใบที่อาจารย์ถืออยู่นะครับ ก็จะมีชื่อทรงชื่อดินผู้ปั้นนะครับ <coughs> มิงกัวลี่ เป็นสีเขียวนะครับ ไม่รู้ว่าแสงจะชัดเห็นเป็นสีเขียวไหม เห็นเม็ดแร่สีขาวเป็นจุดๆนะครับ ตัวกรองผมไม่แน่ว่าใช้เบอร์อะไรนะครับ แต่ดูความงามเอานะครับ เป็นมังกรที่พ่นน้ำที่มีอุปการะคุณนะครับ ที่ทำให้มังกรทำให้ปลาน้อยในวันนั้นกลายเป็นมังกรใหญ่ในวันนี้นะครับ นี่นะครับ ก้อนเมฆดูลายก้อนเมฆดูลายเกล็ดมังกร ฝาตัวนี้ไม่ใช่เป็นฝาจมนะครับ เป็นฝาสมัยโบราณ ที่อาจารย์สายเก่าๆก็จะทำ แต่บางศิลปิน ซึ่งเป็นอาจารย์สมัยเก่าก็มาทำเป็นฝาจม ก็อยู่ที่ความชื่นชอบของศิลปินท่านนั้นนะครับ หัวก็โผล่มาจากก้อนเมฆเช่นกันนะครับ ก็จะเป็นหัวที่โผล่ได้ลิ้นขยับได้ อย่างที่บอกว่าครั้งที่แล้ว อีหัวหลงหัวจะขยับขึ้น แต่ตัวเนี้ยหัวขยับขึ้นมันไม่ได้ มัน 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 มันไม่ได้ออกแบบมาให้ขยับขึ้น มันจะขยับซ้ายขวาเนี่ยฮะ ขยับซ้ายขวาแบบนี้ นี่นะครับ เวลาพ่นออกมาก็จะเป็นมีลิ้นออกมาด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ตราประทับของอาจารย์ต่ง นะครับ ตราประทับใหญ่ ก็ต้องตรงกับ ในหนังสือ นะครับ ดูนะฮะ ฝา เดี๋ยวลองดูผิวดินก่อนครับ อ่าดูฮะชัดไหมผิวดินก็มีชีวิตชีวานะครับ ถ้าเลี้ยงจะเงามากเลย นะครับ ก็ไม่ได้เลี้ยงก็ความเงาก็ค่อนข้างสวยงาม นะครับดูลายก้อนเมฆ พ่นน้ำตลอดหมายถึงความมีเมตตา มีความกตัญญู นี่นะครับ ตราประทับของอาจารย์ตงไม่ค่อยชัด นี่นะครับเห็นเม็ดแร่อยู่ นี่นะครับ มีตราประทับใหญ่อยู่ข้างในอีกนะฮะ ไม่ไม่น่าจะมองเห็น นะไม่ได้เอาไปฉายมา นี่ครับ น่าใช้น่าสะสม น่ามอบให้ กับผู้หลักผู้ใหญ่ในเทศกาลสำคัญ วันเกิด หรือเทศกาลอื่นๆนะครับ เป็นของที่มีคุณค่าครับ ใช้ได้ นี่นะครับเป็นเม็ดแร่ สีเขียวนี่เป็นสีของดินนะฮะไม่ใช่ผสมสีเป็นสีของดิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีกลิ่นครับ ความเข้ม ของสีก็อยู่ที่ การเผา สีต่างๆก็อยู่ที่การเผาเผาด้วยความร้อนเท่าไหร่เผากี่รอบนะครับ <coughs> นี่นะครับ ชื่นชอบงาน ของอาจารย์ต่ง ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ นะครับคงจะชัด นะครับ หลิงหลงที่ร้านมีอยู่ใบเดียว ของแต่ศิลปินแต่ละดินกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ จะได้เป็นศิลปิน ระดับสามนะครับ ก็ไปประกวดมา ก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกัน ก็หลายงานนะครับ เพราะว่าเป็น ระเบียบของศิลปิน ที่จะขึ้น เป็นศิลปินระดับนู้นระดับนี้นะครับ นี่นะครับ ยิ่งเก็บยิ่งมีคุณค่า ยิ่งมีราคา ครับ แต่ก็อยู่ที่ความชื่นชอบของแต่ละคนของแต่ละท่าน ปั้นชาทุกใบสามารถชงชา ได้ เช่นกัน ครับ